ข้อสอบสวนข้อต่อไปครับอยู่ในเรื่องของการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมนะครับซึ่งเกี่ยวข้องกับ ลักษณะที่เราเรียกว่า Multiple allele นั่นเองนะครับโดยปกติแล้วอย่างที่ครูเคยอธิบายไปนะครับ ลักษณะทางพันธุกรรมโดยทั่วไปเนี่ยที่ถูกควบคุมด้วย1ยีนเนี่ยนะครับมักจะมีความแปรผันของยีนเนี่ย2แบบหรือที่เราเรียกว่า2อัลลีลนั่นเองนะครับแต่ในบางครั้งหากเราพิจารณาในระดับประชากรเนี่ยนะครับเราอาจจะเจอว่าบางลักษณะเนี่ยมันอาจจะพบหรือเจอความแปรผันนะครับ1ยีนเนี่ยมากกว่า2แบบนะครับในระดับประชากรได้นะครับเป็นที่มาของคำว่า Multiple allele นั่นเองนะครับ ตัวอย่างในข้อสอบข้อนี้จะนำเรื่องของสีขนกระต่ายนะครับซึ่งเป็น Multiple allele เนี่ยนะครับมา ทดสอบความรู้นักเรียนนะครับซึ่ง Multiple allele หรือสีขนกระต่ายเนี่ยนะครับมันถูกควบคุมด้วยยีน1คู่นะครับอยู่บนออโตโซมแต่มีความแปรผันของอัลลีลเนี่ยทั้งหมด4รูปแบบด้วยกันนะครับถ้าเด็กๆจำยังคงจำความรู้เดิมได้ก็คือจะมี C ใหญ่นะครับจะมี C ใหญ่ ซึ่งควบคุมขนสีน้ำตาลนะครับขนสีน้ำตาล นะครับแล้วก็มี C อะไรต่อครับเด็กๆมี C C C H นะครับซึ่ง C C H เนี่ยย่อมาจาก ชินเชล่านะครับก็จะเป็นขนสีเทาเนาะมีขนสีเทานะครับต่อไปก็จะมี C ยกกำลัง H เนาะ ซึ่ง H เนี่ยย่อมาจากฮิมาลายันฮิมาลายันเนี่ยเขาจะมีขนสีขาวที่บริเวณลำตัวนะครับเกือบทั้งตัวเลยแต่จะมีบริเวณที่เป็นสีดำก็คือที่หูที่จมูกแล้วก็ที่เท้าทั้งสองข้างนะครับโอเคนะโอเค อันนี้ก็คือจะใช้คำว่าอะไรดีทับศัพท์ไปกันแล้วกันนะครับก็คือฮิมาลายันนะครับโอเค ส่วนสุดท้ายครับก็คือเป็น C เล็ก C เล็กเนี่ยจะเป็นขนสีขาวทั้งตัวนะครับหรือที่เราเรียกว่าเผือกนั่นเองเนาะซึ่งย่อมาจากคำว่า albino นั่นเอง C เล็กเท่ากับ albino นะครับโอเคก็คือเผือกทีนี้ในข้อสอบเนี่ยเขาบอกว่า ผสมกระต่ายที่มีขนแบบชินเชล่ากับกระต่ายที่มีขนแบบฮิมาลายันได้ลูกที่มีขนแตกต่างกัน3แบบก็คือชินเชล่าฮิมาลายันแล้วก็ albino ข้อใดถูกต้องทีนี้ albino นะครับมันเป็นอัลลิลด้อยที่สุดนะครับโดย ปฏิสัมพันธ์ของแต่ละอัลลิลนะครับมันจะเป็นในลักษณะก็คือ C ใหญ่ขนสีน้ำตาลเนี่ยก็จะเป็นลักษณะเด่นที่สุดที่สามารถข่มการแสดงออกของ CCH นะครับหรือชินเชล่าได้ในขณะเดียวกันชินเชล่าก็สามารถข่มการแสดงออกของอัลลิล CH นะครับหรือฮิมาลายันได้และฮิมาลายันนะครับหรือ CCH เอ้ยหรือ CCH C กำลัง H เนี่ยครับก็สามารถข่มการแสดงออกของ C เล็กหรือ albino ได้ดังนั้นการที่จะแสดงออกลักษณะสีขนออกมาเป็น albino นะครับซึ่งมันจะต้องอยู่ในรูปที่เรียกว่า homozygous recessive เท่านั้นหรือ C เล็ก C เล็กเท่านั้นนั่นหมายความว่านะครับ กระต่ายขนชินเชล่ากับฮิมาลายันที่มาผสมกัน จะต้องมี C เล็กอยู่คนละ 1 ตัวนะครับก็คือเป็นพันทางนั่นเอง ส่วน C อีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็น CCH นะครับกับฮิมาลายันก็จะเป็น CH นั่นเองโอเคนะครับอ่ะทีนี้ เรารู้จีโนไทป์ของนะครับทั้ง 2 ตัวและเริ่มต้นนะครับ ทีนี้จีโนไทป์ของชินเชล่าและฮิมาลายันจะเป็นยังไงบ้าง เราก็มา cross กันตามปกตินะครับ ซึ่ง จะเป็นคำถามในข้อกอไก่พอดีเลย ข้อกอไก่เนี่ยถามว่าอัตราส่วนของลูกนะครับที่เกิดจากการผสมระหว่างชินเชล่ากับฮิมาลายันเนี่ยได้ลูกออกมาเป็นขนแบบชินเชล่าต่อฮิมาลายันต่ออัลบิโนเนี่ยเป็นอัตราส่วน 2 ต่อ 1 ต่อ 1 ใช่หรือไม่นะครับอ่ะเด็กๆก็มา cross กันปกติเลย เขียนสัญลักษณ์นะครับจีโนไทป์ของทั้ง 2 ตัวชินเชล่า CCH แล้วก็ C เล็ก C เล็กเนาะส่วนฮิมาลายันนะครับก็คือ C เล็กยกกำลัง H แล้วก็ C เล็กนะครับอ่ะ cross กันตามปกติเด็กๆลากเส้นก็ได้นะครับ เพื่อไม่เกิดความสับสนนะครับ แต่ครูเนี่ย ทำบ่อยละดังนั้นก็จะได้รูปออกมาเป็น C นะครับ CH ผสมกับ CH โอเค ต่อไปครับ C CH C ต่อไปครับ C H C เล็กแล้วก็สุดท้ายก็คือ C เล็ก C เล็ก ทีนี้นะครับ อย่างที่ ครูสอนไปตอนแรก เกี่ยวกับปฏิสัมพันธ์ของอัลลิลแต่ละตัวเนาะ C ใหญ่เนี่ยนะครับก็คือเด่นสุดรองลงมาคือ CCH CH แล้วก็ C ดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่มี CCH อยู่นะครับ เด็กๆจะเห็นว่ามันมี CCH เนาะรองจาก C ใหญ่เนี่ยนะครับ มันจะมีขนนะครับโอเค ไปตาม CCH ซึ่งก็คือเป็นชินเชล่านั่นเอง เด็กๆเขียนกำหนดเอาไว้เลยก็คือชิน ชิล่านะซึ่งจะมีสีเทา ส่วน C H แล้วก็ C เล็กนะครับอันนี้ข่มกันได้ใช่ไหมครับ ก็จะมีขนแบบฮิมาลายันนะครับ ฮิมาลายันโอเคส่วน C เล็ก C เล็กก็จะเป็นขนแบบอัลบิโนโอเค ดังนั้นอัตราส่วนที่ได้เด็กๆก็สามารถพิจารณาได้เลยเนาะ อัตราส่วนที่ได้ก็คือ 2 ต่อ 1 ต่อ 1 ดังนั้นตรงกับ คำถามหรือ choice ในข้อกอไก่นะครับที่ได้อัตราส่วนระหว่างชินเชล่าอัลบิโนฮิมาลายันและอัลบิโนเป็นอัตราส่วน 2 ต่อ 1 ต่อ 1 เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับอ่ะเราได้คำตอบแล้วตอบเลยเนาะทีนี้ข้อขอไข่คอควายงองูผิดตรงไหนเด็กๆก็ต้องทราบด้วยนะครับแต่เวลาเด็กๆอยู่ในสถานการณ์จริงตอนทำข้อสอบสวนเนี่ยก็ไม่ต้องหาคำตอบเพื่อพิสูจน์นะครับว่ามันผิดยังไง แต่อันนี้คือเพื่อความรู้ที่เด็กๆจะได้ไปนั่นเองนะครับครูก็เลยต้องอธิบาย ข้อขอไข่ผิดยังไง หากนำกระต่ายที่มีจีโนไทป์เหมือนในรุ่น P เหมือนในรุ่น P นะครับหากนำกระต่ายที่มีจีโนไทป์เหมือนในรุ่น P ที่มีขนแบบชินเชล่าจีโนไทป์เหมือนในรุ่น P อ่ะโอเค นะครับซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าชินเชล่าก็คือ CCH แล้วก็ C เล็กเนาะมาผสมกับลูก F1 ที่มีขนแบบเดียวกัน โอเคที่มีขนแบบเดียวกันแต่ลูกรุ่น F1 เนี่ยมันดันมีจีโนไทป์2แบบนะสินะครับจะได้ลูกที่มีขนแบบชินเชล่าทั้งหมด ใช่หรือไม่ก็ไม่เห็นจะยากครับ รุ่น P มีจีโนไทป์ก็คือ C CH แล้วก็ C เล็กเนาะผสมกับ ตัวแรกเนาะตัวนี้นะครับตัวนี้อ่ะก็คือ C CH แล้วก็ CH เล็กนะครับ cross กันเราก็จะได้ออกมาเป็นอะไรบ้างเด็กๆลากเส้นตามปกติได้เลยนะลูกนะครับก็จะได้ออกมาเป็นอะไรบ้างอ่ะก็จะได้เป็น C C H C C H C C H C H ต่อไปก็คือ C C H แล้วก็ C เล็กแล้วก็ต่อไปก็คือ C H แล้วก็ C เล็กเด็กๆครับตัวนี้มี CH อยู่ CH อยู่ C โทษครับมี CCH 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 อย่างน้อย1ตัวก็จะแสดงผลออกมาเป็นแบบ ชินเชล่าใช่ไหมครับชินเนาะส่วน CH ก็เป็นฮิมาลายันแสดงว่ามันได้ขนแบบเดียวกันไหมไม่ได้ขนแบบเดียวกันนะครับ เช่นเดียวกันลูกถ้าเอาตัวนี้นะครับเอาตัวนี้ไปผสมนะครับเอาตัวนี้ไปผสมก็จะมีโอกาสนะครับอย่างเช่น แต่อาจจะไม่ได้ลากเส้นให้ดูแล้วนะครับเพราะว่าจะได้ไม่เสียเวลานะครับตัวนี้ได้แล้วครูขออนุญาตลบออกเนาะ กินพื้นที่ ทีนี้อีกตัวหนึ่งเนาะก็คือรุ่น P คือ CCH แล้วก็ C เล็กผสมกับชินเชล่าอีกจีโนไทป์หนึ่งก็คือเป็น CCH C เล็กดังนั้นเนี่ยนะครับ C เล็ก C เล็กเห็นไหมครับเด็กๆมันมีโอกาสที่นะครับผสมกันแล้วได้เป็นลูกที่ผิวเผือกนะครับส่วนที่เหลือก็จะเป็นชินเชล่าปกติดังนั้นได้ลูกออกมามี สีขนแบบชินเชล่าทั้งหมดคำตอบก็เลยผิดนั่นเองครับไม่ทั้งหมดนั่นเองนะครับต่อไปข้อคอควายครับข้อคอควายหากนำกระต่ายที่มีจีโนไทป์เหมือนกันในรุ่น P จีโนไทป์เหมือนกันในรุ่น P ที่มีขนแบบฮิมาลายันก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ CH C เล็กนะครับมาผสมกับรุ่น F1 ที่มีขนแบบเดียวกัน จะได้ลูกที่มีขนแบบฮิมาลายันทั้งหมดโอเคลองทำดูครับโอเคลบตรงนี้ออกไปก่อน โอ้ยแย่แล้ว จำไม่ได้เนาะขอลบข้างล่างขอลบข้างล่างโอเคทีนี้นะครับ รุ่น P ที่เป็นฮิมาลายันก็คือ CH C เล็กใช่ไหมครับผสมกับรุ่น F1 ที่มีสีขนแบบเดียวกันก็คือตัวนี้นะครับฮิมาลายันก็คือ CH C เล็กโอเคเพื่อไม่ให้เกิดการเสียเวลานะครับเด็กๆเห็นไหมลูกนะครับ C เล็ก C เล็กมีโอกาสที่จะผสมกันเกิดเป็น C เล็ก C เล็กได้ซึ่งเป็นขนผิวเผือกนะครับแล้วก็ส่วน CH ตัวไหนก็ตามที่ผสมกันแล้วมี CH อยู่ก็จะเป็นขนแบบฮิมาลายันดังนั้นไม่ได้ลูกที่มีขนแบบเดียวนะครับกันทั้งหมดไม่ได้ลูกที่มีขนแบบเดียวกันทั้งหมดจึงผิดอีกนะครับส่วนข้ององูครับหากนำกระต่ายที่มีจีโนไทป์เหมือนตัวในรุ่น P ที่มีขนแบบชินเชล่า นะครับอ่ะขนชินเชล่าในรุ่น P ก็คือจีโนไทป์เหมือนก็คือ C C H แล้วก็ C เล็กเนาะมาผสมกับ F1 ที่เป็น albino ก็คือ C เล็ก C เล็กใช่ไหมครับ จะได้ลูกที่มีขนแบบชินเชล่าต่อ albino เป็น2ต่อ1นะครับอ่ะโอเค ถ้าเราลากตัวนี้ มาก็ได้แบบชินเชล่า ชินเชล่าใช่ไหมครับ ฮิมาลายัน ฮิมาลายัน โอเคไหมครับทุกคน ดังนั้นได้เป็นชินเชล่าต่อ โทษทีครับไม่ได้ <laughs> ตรงนี้ไม่ได้เรียกว่าฮิมาลายันครูขออภัย ตัวนี้ผสมกับตัวนี้เป็นชินเชล่า ส่วน C เล็กกับ C เล็กเป็น albino แสดงว่าได้ชินเชล่าต่อ albino เป็นเท่าไหร่ครับ เป็น 1 ต่อ 1 ไม่ใช่ 2 ต่อ 1 เป็นคำตอบที่ผิด ดังนั้นข้อที่ถูกต้องก็คือข้อไก่ ข้อกอไก่นั่นเองนะครับ โอเคครับ แล้วเจอกันข้อสอบข้อต่อไปครับ